เบิ่งโซ่ความเซ็กซี่มันเบิ่งเนี่ยโอ้ยหลังยังก็มีกระตุ่มเนี่ย
เอา โอ้ย
หากินใส่มึงอยาก
มันมาแม่นยุ่งกัด
โอ้ย
ไม่หยัง
แต่ว่าท่วงใช่
มันมาแม่นยุ่งกัดได้เอง
ไหน
ผมว่าอาบน้ำมันคันไข้
โอ้ย เอิ้ง โอ้ นะ แสบริ้วลง
เศร้าคันปะ
พอพอขั้น
นี่ ผมจะถ่ายรูปกับอุ๋งอิง
อยากถ่ายรูปกับอุ๋งอิงเอาพี่น้องอยู่ภายรอบนอกเด้อ
วันนี้ วันนี้ วันนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทั้งน้องบุญมาก
ครับ
อ่าพี่น้องชาว
เออได้มีวาสนาได้มาเยี่ยมมายาม
พี่น้องชาวบ้านนี่ยังกรณี
น้องบุญมากของน้องวแรด
เออบ้านน้องบัวแรก
เออแยกน้องวแรด
เออ
นะจ๊ะ
พี่น้องซ่อน
เมื่อวันก่อนเมื่อไม่กี่วันก็วิ่งผ่านเส้นนี้เลย
พี่น้องเข้า
อ๋อเหรอ
ไปเส้นจักรราชยังไงที่เราไปเรียนน้องหง
อ๋อไป ไปจักราชไป
ไป ต้องไปยังตลาดก่อน
เอาจักรราชแล้วเราก็ไปเส้นเราไปเรียนอยู่น้องหง
อำเภอ
เออ
เออเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย
เมื่อไม่มันมานี่มาสั่นก่อน
อ่ะพี่ไดมอนด์มาลูกรายการแมวล่าพาเพลินซับเพลงไงละ
หอบเอาความ
โอ้ยว่ามันก็ว่าดีแล้ว ให้เขาร้องให้เจ้าของเพลงเพิ่นร้อง
แมน
เจ้าของเพลงเพิ่นอยู่นี่
ไดมอนด์เลยลูก
มืออื่นมืออื่นพี่น้องนะครับขันว่างๆเด้อ
ครับผม
มืออื่นเป็นวันครบรอบนะครับ
เห็นหยังกันบ้างนี่
ครบรอบหนึ่งปี
หนึ่งปี
ที่อุ๋งอิงเข้าสู่
อ๋อที่อุ๋งอิงย่างเข้าสู่วงการ
ไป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  ไปจับมอน โอ้โหพี่พี่ออกมาหนักว่าแบบ
ห้าขวบเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
อ้าว เต้พี่น้องผมอยู่เซ่
เอามึงเห็นมึงร้อง
เอาเลยเนาะ เต้
เออ
อุ้ยซ้ำเนี่ย
เดี๋ยวมึงมากับ
สบายดี
มากับไผ่
สวัสดีพี่น้อง
มากับไผ่
มึงเห็น
มาผู้เดียว
เออ
มีผู้ใดเมียนแล้วมีผู้ใดกล้าคบกับมึงไปเนาะ
ไปอย่าง
กูสิหูนะมึงกี่
เป็นตะเบิงสิตาย
อันนี้
เป็นเบื้องอย่าง
อันนี้ไปได้เหรอ
ฮะ
เอาไปไหนเอา
โอ้ย
เอาถามเปิดสวัสดีพี่น้อง
แม่นโตอหยังล่ะ
เดี๋ยว มัน นะ กี่โป้มกับว่าแมนกับรุ่นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่
อีหยังมันคือเสียงลงอางลางอยู่ทั้งหัวนะ
เอาทักทายพี่น้องเอา
เอาทักทัก
แบบตลกแบบคาเฟ่แบบ
เอาเล่น
เพื่อชีวิต
สวัสดีพี่น้อง
อย่าเล่นให้ไม่ได้หัวด้วยเอากูจะนั่งมึง
ฮะ
เอายีหลีเนี่ยไปโอกาสให้แล้ว
อ่า
สวัสดีพี่น้อง
อ่า
สบายดีกันบ้าง
อ่านมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาถามมันมา
อันนี้ลูกศิษย์คนกุฏิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
เดี๋ยวเบิ้งลูกพี่มัน
เอา
ผู้ใด
มือสโล
ไหนเอ้ย
อ่ะอาจารย์รีดรีดกีตาร์มาเบิ้งมือสโลครับมาเบิ้งลูกพี่มันไหมล่ะ
อ่ะชัดเจนชัดเจน
ไปไป อย่าปากอย่า
จะเป็นสาวหน่อยพออีหยังแต่ละคนเนาะแต่ละมือก็ได้ แล้วแต่ว่าพออีหยังอะ
นี่ไหม
มีแต่ผู้เกินร้อย
มึงสิหนีไปใส่มึงก็หนีนะ มึงจะมากวนมาวนหาแม่มึงหยัง
ยาวะ
มึงมายัดตีเสียงของอ่ะ
ว่ามันแก่ปานนั้น
ยอดเลย
ก็ต้องมึงมาแก่มาแดกค่ะแต่กูคืออะไรแล้ว
อุบาท
มึงมึงสิหนีมั้หนีมั้สิหนีมั้ ห้องไงนะ เอาออกมาไหม
ออกมาไหม
ออกมาไหม
เอา
เอา
ลองลอง ลองลอง
แล้วอาจารย์เป็นด้วย อยากเปิดตัวคือตลอดเวลา
อุบาท
อ่าตลอดเวลาเสร็จปั๊บ
โอ้
ตลอดเวลาที่มันมีชีวิตอยู่
เพิ่น เพิ่นเพิ่นจะบอกว่า มันซ่าพวก
อ่า
จะเอาเนาะ
เหมือนไปตอนนี้เลย
เอ อ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วว่านัดกันก่อนวะ พี่น้องเลยสิได้หัวมองไหนวะเนี่ย
จังแล้ว
เอาเอาไหม
คือว่าถาม
เอาไหมเอาไหม
เนี่ย
อ่า ต้องใช้เวลา
เออเอาเอาไม้เอาไม้อยู่นี่แหละเอา
เออเอา
อันว่าได้หัวเขาหนาได้กูเอาน้ำเลือดกูรับผิดชอบด้วย
กูล่าเลย อ่ะ
โอ้ย
กูกำลังหาวิธีล่าเพราะคือคอกว่ากูอยู่
มันจะมันจะได้หัวมองตุ๊บอยู่หลังมึงนี่แหละ
โอ้โห เออนี่คือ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 
แต่ว่าขันกูไปเก็บเห็ดพ่อกูแรกกูกินชีวิตเนี่ย
ว่า
พยานเดี๋ยว จับมือเลยมือ จับมือเลยพี่
พักกายกายเราคนดี
จับมือเลยจับมือเลย จับมือ
หลับลง
โอ้โห
ที่ที่มีแต่เรา
จับมือเลยลูกพี่จับมือ
สองคนถูก หาเรื่องราวตามงาน แตกต่างเพื่อ
โอ้โห
เอาหางออกแน่ไหมนั่นสิกินละบ่ไหมน่ะ
อ่ะ
คือคือจะสี่ คือจะสี่
ขอขอขอแบบเอ่อแบบอีทวงไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
แบบอีทวงไฟเล่นได้ไหม
พอมือมึงเกาไปสะเด อุ้ยมือคนอยู่ดินี่
แบบ แบบอีทวงไฟได้ไหม
ที่วงไฟเหรอ
ครับ
เดี๋ยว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 อุ้งยิงมาเบิ่งมือ
ใช่ โอ้ย
อีทวงไฟ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเหมือนมากเลย เอาสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยนายเวทีไหมโอ้ยโอ้ยดังดังดัง
เฮ้ยเฮ้ย แบบ อิสวงไฟเพลงมา
ไหนบ้างพี่ เอาเอาแบบว่าใช้ดนตรีนะ คอยมักท่าแรกกันไหม เอาแบบว่าใช้ดนตรีคอยมักท่าแรกเอา อุ้ยมานี่
จ้า
มานี่ เอาไว้ ท่าแรกเอาเอาว่าใช้ดนตรีนะ
เดี๋ยวว่างันทานหยังก่อ ทาว่ามันหมามันหยอกห่า
พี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 วงไฟอ่าเออ
เอาบ่
เอาสอนอุ้งอิงน้ำอันหนึ่งสองสาม
Music
อ่าแชร์นะ
โอ้ย เฮ็ดไปเดินเดินเอ็นข้อข่อยสิบ่ขาดบ่
เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเออเอาเฮ็ดเฮ็ดเลย เนี่ย
เด็กไม่ได้กู
เอาไปยืนน้ำกันมึงดู
โอ้ย
มันสิคือเอาต้องได้เวิร์ดดี้เพียซี่ก็ต้องได้มาสั่นพอ
เป็นยังไงได้บ่
ได้
อันนี้ธรรมดา
เออธรรมดาอีก
แบบ เราร้อนรุนแรงก็เล่นได้
ฮะ
เราร้อนรุนแรง
มึงเล่นทานติ
มันบ่แมนแบบล็อกล็อกล็อก
แบบล็อก
ล็อกคงคุย
โอ้ย โอ้ยบอกเมื่อยนั่นกลางคืนดอกเว้ย
ล็อกแบบนั้นนี่วะ
ฮะ
แบบคาราบาว
กระบาวะ
แมน
หัวลอยหัวลอย
ถ้าถวยนะ
ว่า
สอนี่ไหนบ่
ศิลปินแบบ จากรูปแบบแอดพีแอด
โอ้ยสุดยอดแต่ว่าทาไพ่ไพ่
โอ้ยคือว่ามันยืน
เออ เฮ้ยกูมักเลย
เอาหมวกไปในคุณคุณวะ
สวัสดีน้อง
ย่างแต่ข้างล่างน่ะใจก็พอมึงอีกคนน่ะ
ไอ้หมอนี่เล่นดีเว้ย
ๆสบายดีนะครับ
ไม่สบายเขาจะมาดูมึงเหรอ
ว่าแล้วเฮ้ยกูมักมุมนี่แหละ
อ่า
ข้าสบายดีขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
เอาภาษาลอง
แอบขึ้นแอบขึ้น ขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
โอ้
กูไม่ได้พูด
มันอะไรคือมัน
ขอเสียงหน่อยไอ้สัส
บ่ได้ข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยอยู่น้ำเจ้า
มึงเป็นหันไหมมึงไม่สิทธิ์อย่างเขาด้วยเลย
ลองลองขอมีแบบบัวลอยบัวลอยของคาราบาวแบบบัวลอย
อร่อยอ่ะ
มันมันในอารมณ์สุดยอดลูก เอาแบบมัน
โอ้ยมันบ่ทันสูดมันบ่ทันสูด
ไม่หยังอีก
ยังเหลืออีกอยู่
หยังอีก
เดี๋ยว
นี่เด้นี่
เดี๋ยว
ผู้ใดสังกาเฮ็ด
เดี๋ยว
ผู้ใดสังกาผู้ใดสังกาเฮ็ดเจ้าถ้าไอ้
เอา เสือคือหลุดเงาสัน
มันมันแม่อารมณ์มันกำลังข้างเอาอีกเอาอีก
เอาอีกพวงวะ กูถามเนาะ บอกว่า
เฮ้ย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 บอย
ปล่อยมันปล่อยมัน
เอิ้นบัก คนกำลังมันในอารมณ์ลูกพี่
มันแม่งที่เพียงกูขาดอ่ะ กูถามเนาะบอกไปรับผิดชอบ บอกไปรับผิดชอบ
นี่พูดถืออยู่เด้ข้างหน้านี่
เขาแสดงแสดงที่ใจ
บอกหยุดบ่
กูสิรู้น้ำแมงเนื้อ
แม่นบ่
เล่นเล่นดีเลย
เดี๋ยวนี้มันกำลังมันในอารมณ์แล้ว
กำลังได้อารมณ์
สูมันแต่กูบ่มัน หยุด อิง
ผู้หญิง เอาหูไปทิมใส่
มึงเอาดี
ไปว่าลูกเฮ็ดหยังเลยนี่
อุ้ยด่าคืออะไร
เอา เอ็ดเข้าไปเอ็ดไปครับ
ๆป่านน้ำมวยมันเนี่ย
เอาเอ็ดเข้าไป
ปาด
เอาเอ็ดเข้าไป
อ่า สุดยอดดีเลย
แต่ละกูถามนะ
ยัง
มึงว่าเรียนกูบ่
ว่าแมนหมู
เอาเล่นกับลูกกับเต้าก็เล่นไปเพียงลูกเต้าเล่นนี่
มันดีเอาได้ลูกไปเลยนั่นน่ะ
อืม
อุ้งอิง
เอา
มัน
ก็ไม่ว่า
บ่หูจักติเล่นน้ำกันสุด
อุ้งอิง
จ๋า
ฟังไอวอด้วย
โอ้โห
โอ้ยบอกพระ ไอ้พอมึงตีมึงทำพอลุงเขาแล้ว
มึงไม่อยากให้ปากดีของกูถามเนี่ย
ดูที่ตากูครับ
แต่ถ้าพ่อเอกกับลูกน้องมึงอยู่ไงนี่ยังเงินว่าเขาไอ้
เอาเป็นตะมันเฉียดเลยล่ะ
แก
เรือไม่ไหมแม่
ขอขอเสียงหน่อยลูก
มันบ่แม่นดอกลาที่เจ้าที่มาบ่แม่นหลายใจเขาเอิ้นมีอัธยาศัย ทักทายยิ้มให้ผู้แสผู้สาวเป็นหมู่กันไว้เป็นอายก็แม่นแต่อยากเป็นแฟนกับเจ้า อยากได้ไว้เป็นผู้สาวก็มีแต่เจ้า และเด้อคนงาม มาแบบว่าได้ตั้งตัว